วันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT เดี๋ยวมารีวิวปรีโมรุ่น Pro Top
Get your hands up.
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT เดี๋ยวมารีวิวปรีโมรุ่น Pro Top นะครับผมจากทางร้านที่เป็นรุ่น ตัวที่เป็นตัวท็อปที่สุดของทางร้านนะครับ ก็ตัวนี้นะเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังเสียงกันนะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มันดีกว่า ตัวที่เป็นตัวท็อปหน้าทองยังไงนะครับผม ตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ใน body ของ D77 ก็คือตัว 2990 ที่ผมได้วางจำหน่ายขายอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ ตัว body ตัวนี้นะครับมันจะได้ในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับ แล้วก็ความหนึบของเสียงนะครับ ผมทำขึ้นมานะครับผมในตัวนี้นะ ให้ได้รายละเอียดที่เยอะขึ้นนะครับ กรองเสียงทั้งชุดขาเข้าและก็ขาออกนะครับ ความถี่แม่นยำกว่าเดิมนะครับผมเยอะมากนะครับ รายละเอียดเสียงก็จะเยอะตามเข้าไปด้วยนะครับ จากที่ทำอยู่แล้วทุกความถี่นะครับ ก็จัดเรียงความถี่ใหม่อีกนะครับ ซอยความถี่เข้าไปอีกนะครับ ชุดกรองความถี่นะครับจาก1ชั้นนะครับ กลายเป็น 6 ชั้นนะครับ ผมเสียงที่ได้นะครับ จะ smooth และก็เสถียรขึ้นนะครับ ลูกเบสก็จะหนักขึ้นเยอะมากนะครับ ผมการตอบสนองความถี่นะครับ จะเปลี่ยนแบบ เห็นผลแบบนิดเดียวก็คือรู้เลยนะครับ ราคาที่ผมวางจำหน่ายนะครับ อยู่ 4,990 บาทนะครับ ผมราคาเกือบครึ่งหมื่นนะครับ ลูกค้าที่เอาไปนะครับ ผมต้องเป็นมือโปรนะครับ ถึงจะกล้าซื้อผมพูดแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทักเข้ามานะครับ ขนาดเจอตัวรากหญ้าราคาแค่ 1,990 คนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยได้ยินนะครับหนีหมดนะครับ ผมอยากได้ปีราคาที่ไม่ถึงพันกันทั้งนั้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าราคาไม่ถึงพันผมทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเฉพาะต้นทุนนะเฉพาะ body เปล่าๆนะครับ มาบางตัวก็พันกว่าแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้ออะไรใส่เลย ยังไม่ได้มีค่าลงค่าแรงอะไรเลยนะครับผมซึ่งปลีของผมทุกตัวที่ออกไปจากทางร้าน ผมรับประกันให้ตลอดใช้งาน ซึ่งจะดูแลกันยาวๆนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้สบายหายห่วงไปเลยนะครับ มีปัญหาวันไหนก็ค่อยโทรมาหาผมเบอร์โทรติดอยู่ที่ปลีอยู่แล้วนะครับ ก็ปีตัวนี้นะผมทำออกมาตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ซีเรียสนะครับ ผมอยากได้รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างที่จะดีและก็ครบไม่มีที่ติในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ ลูกเบสอยากได้นุ่มๆโตๆหนักๆจัดให้ได้ ลูกเบสอยากได้แบบแข็งๆจัดให้ได้ อยากได้แนว mid low ต่อให้ได้นะครับ ผมตรงนี้นะ ลูกค้าเล่นแนวไหนก็คือจัดให้ได้หมดเลยนะครับ ในคลอสที่ผมใส่เอาไว้ให้ในตัวปลีนะครับ ซึ่งปลีจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ หน้ากากผมมีสีทองและก็สีแดงนะครับสีแดงตอนนี้ นี่ จะเป็นหน้าสีทองแบบนี้ นะครับ สีแดงแบบนี้แล้วก็สีทองแบบนี้นะครับผมใครอยากได้หน้าสีไหนแจ้งผมนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้ได้ถ้าหน้าสีทองนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ไอ้หน้าสีแดงก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับถ้าหน้าทองก็อยู่ประมาณนี้นะครับไฟเป็นสีชมพูนะครับผมไฟเป็นสีชมพูนะ แจ็คหลังถามว่า ราคา 4,900 ทำไม ไม่ใส่แจ็คทิฟฟานี่ นะครับผมจะบอกให้ว่าแจ็คทิฟฟานี่มันแข็งก็จริงดูสวยงามก็จริงนะครับแต่ว่าใช้งานไปสักพักหนึ่งมันหลวมนะครับถามว่าแล้วมันหลวม ก็ส่งกลับมาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติ pre ที่เป็น body DT8 นะครับผมที่เป็นแจ็คทิฟฟานี่นะครับก็เวลามันหลวมลูกค้าก็ส่งกลับมาเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมถ้าลูกค้าไหนที่ยังมีใบรับประกันอะไรผมก็เปลี่ยนให้ฟรีแต่ว่าถ้าไม่มีใบรับประกันผมก็คิดแค่ค่าอะไรอย่างเดียวนะครับค่าแรงผมก็ไม่ได้คิดนะซึ่ง ถามว่า บางทีเนี่ยกว่าลูกค้าจะส่งมาเปลี่ยนเนี่ยมันมีปัญหาถ้าคนที่ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยมันหลวมง่ายมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเสียบแล้วไม่ค่อยถอดเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลวมนะครับซึ่งแจ็คแบบนี้ต่อให้ถอดเข้าถอดออกบ่อยมันก็ไม่หลวมนะครับแจ็คพวกนี้ผมใช้ งานเกรด A ไม่ใช่แจ็คตัว10 บาทที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมจะเป็นชุดแจ็คแบบเป็นคู่นะครับเป็นซ็อกเก็ต นะครับผมก็คือ เป็นชุดเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปเลยนะครับผมซึ่งแจ็คพวกนี้อายุการใช้งานมันจะนานพลาสติกมันจะเหนียวกว่านะครับลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยใช้งานได้ยาวแน่นอนไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีเสียงสัญญาณรบกวนก็แก๊กก็แก๊กอะไรนะครับก็ตรงนี้ ไว้ใจได้นะครับผม ก็ body ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีปุ่มปรับเสียงข้างบนด้วยนะครับไว้สำหรับ ปรับให้สัญญาณมันมาแรงมาเบาหรือว่าปรับให้เท่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ
When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my Love. When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do you wrong. I've known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue, and I go crawling down the avenue. No, there is nothing that I wouldn't do to make you feel mine.
นาดีๆส่วนใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่ที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงจิโก้ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมกลมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงจิโก้ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวผัดผสมกลมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิด
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ตัว Pro Top ของทางร้านนะก็ไม่รู้จะ เข้าสไตล์หรือว่าเข้ากับ ท่านไหนที่กำลังหาปรีอยู่หรือเปล่านะครับผมวิดีโอนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ ติดตามรับชมกันจนจบนะครับก็ฝากเอาไว้นะฟรีตัวนี้อยู่ราคา 4,990 บาทนะครับลูกค้าประจำผมทักเข้ามาก่อนได้นะเดี๋ยวมีส่วนลดให้อีกนิดหน่อยนะครับ สนใจนะครับผมเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างและก็เดี๋ยวจะทิ้งให้ช่วงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT ก็จบรีวิวไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ